สวัสดีครับ เนื้อหาในคลิปนี้นะแนะนำให้รู้จัก ฟังก์ชันที่สำคัญอีกหนึ่งฟังก์ชันในวิชาสมการเชิงอนุพันธ์ ฟังก์ชันเบสเซลเนี่ย ผลเฉลยของสมการเบสเซล เนื้อหาในคลิปนี้นะเอามาจากบทที่9นะฟังก์ชันที่นิยามจากผลเฉลยของสมการเชิงอนุพันธ์ หัวข้อ 9.3 Bessel function หัวข้อ 9.1 แกมมาฟังก์ชันหัวข้อ 9.2 เบต้าฟังก์ชันนะ บันทึกคลิปให้ดูก่อนหน้านี้ละนะ เนื้อหานะเอามาจากหนังสือ สมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่3นะ วางจำหน่ายวันที่ 18 มิถุนายน 2565 แล้วก็ 30 วันแรกนะของการวางจำหน่ายก็แจกฟรีนะ วันที่บันทึกคลิปขณะนี้นะแจกฟรีอยู่นะ ใครดูคลิปในช่วงนี้สนใจอยากได้หนังสือก็ นะไปหยิบหนังสือฟรีมาเก็บไว้เลยนะแต่ถ้าพ้น 30 วันไปแล้วนะ สนใจก็ไปซื้อได้ที่ร้าน Meb Market นะ หนังสือนี้วางจำหน่ายไว้ที่ร้าน Meb Market นะแล้วก็แจกฟรีก็แจกผ่านร้าน Meb Market เนื้อหาในบทที่8นะของหนังสือสมการเชิงอนุพันธ์เล่มที่3เนี่ย เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับการหาผลเฉลยในรูปแบบของอนุกรมอนันต์ บันทึกคลิปไว้ให้ดูแล้วนะรายชื่อพวกนี้นะคลิปหมายเลข246 245 244 243นะ สมการเชิงอนุพันธ์นะ บทที่ 8.2 นะ สมการเลอจองนะสมการคอชีออยเลอร์ การหาอนุกรมในรูปแบบเทเลอร์นะการหาอนุกรมในรูปแบบอนุกรมกำลัง การหาอนุกรมนะโดยวิธีของโฟเบนิอุสนะ ไปดูคลิปเหล่านี้ได้นะ แต่ในคลิปนี้นะมาอยู่ที่บทที่9นะหัวข้อ 9.3 ฟังก์ชันเบสเซล Bessel function นะสมการเชิงอนุพันธ์ที่นะสัมประสิทธิ์เป็นตัวแปรนะ x กำลัง2 y double prime บวก x y prime บวกด้วยเนี่ย x กำลัง2ลบ v กำลัง2คูณ y เท่ากับ 0 สมการนี้เรียกว่าสมการเบสเซลเนี่ย v เป็นตัวเลขนะเป็นค่าคงตัวมากกว่า 0 v เป็น0นะ x กำลัง2 y double prime บวก x y prime บวก x กำลัง2 y เท่ากับ 0 อันนี้ก็เป็นเบสเซลนะสมการเบสเซลนะ v เป็น1 1กำลัง2 v เป็น1ส่วน2ยกกำลัง2ก็เป็น1ส่วน4นะ สมการเบสเซลนะ มีผลเฉลยในรูปแบบของฟังก์ชันเบสเซล เดี๋ยวเราจะพิสูจน์หากัน การหาผลเฉลยของสมการเบสเซลเนี่ย x กำลังสองหารตลอดเนี่ย px คือสัมประสิทธิ์ของ y prime x กำลังสองลบ v กำลังสองหารด้วย x กำลังสองนะสัมประสิทธิ์ของ y ก็เรียก qx p q ไม่เป็นฟังก์ชันวิเคราะห์ที่จุด x เท่ากับ0นะ x p เท่ากับ1 x กำลังสอง q เท่ากับ x กำลังสองลบ v กำลังสองเป็นฟังก์ชันวิเคราะห์ นะเพราะฉะนั้น x เท่ากับ0เป็นจุดเอกฐานปกติของสมการเบสเซลอันนี้นะ โดยวิธีของโฟเบนิอุส นะเนื้อหานี้อยู่ในบทที่ 8 นะ สมมุติ ผลเฉลย y เท่ากับ ซิกมา n ตั้งแต่0ถึง infinite a n x กำลัง n บวก r แทนค่าอันนี้ในสมการเบสเซลเนี่ย ตัวนี้ diff 2ครั้งก็กลายเป็น n บวก r คูณ n บวก r ลบ1 a n x กำลัง n บวก r ลบ2 x คูณ y prime เนี่ย diff 1ครั้งก็ n บวก r a n x กำลัง n บวก r ลบ1 y ตัวนี้ก็แทนค่าเฉยๆ ต่อไปเป็นการจัดรูปพิชคณิตนะพื้นฐานการจัดรูปพิชคณิตนะจะเรียนกันมากในบทที่8นะตอนนี้บทที่ 9 ก็จะทำงานเร็วขึ้น กระจายสูตรแล้วนะ พจน์แรกอยู่กับที่ก่อนพจน์ที่2อยู่กับที่ก่อนตัวนี้แยกเป็น2ชิ้นละ x กำลัง2คูณอนุกรมลบด้วย v กำลัง2คูณอนุกรมนะ x กำลังเท่ากันนะรวมเทอมกันได้นะ พจน์แรกอยู่เฉยๆก่อนนะพจน์นี้ก็อยู่เฉยๆก่อน x กำลัง2เข้ามาในซิกมาแล้วตัวนี้กลายเป็นบวก2นะเปลี่ยนแปลงแค่นี้นะ ดึงส่วนที่เป็น x กำลังต่ำสุดนะในสมการพวกนี้ x กำลังต่ำสุดคือ x กำลัง r นะ ดึงออกมาแล้วสัมประสิทธิ์ก็มารวมกันนะ ข้างในนี้นะ x กำลัง r x กำลัง n นี่รวมเทอมแล้วก็ดึงตัวร่วม x กำลัง r ออกไปนะ เพราะฉะนั้นจากเดิมนะมีอนุกรมกำลังอยู่4ตัว1 2 3 4ดึงส่วนที่กำลังต่ำสุดออกไปแยกคิดนะเพื่อหาสมการดัชนีนะ อีกส่วนหนึ่งคือ x กำลัง n กำลังเท่ากันก็รวมเป็นพจน์เดียวกัน x กำลัง n บวก2แยกคิดต่างหากก่อนนะ แต่โดยรวมจะเห็นว่าพจน์นี้มี x กำลัง r ติดอยู่ พจน์ที่2ก็มี x กำลัง r ติดอยู่ พจน์ที่3ก็มี x กำลัง r ติดอยู่ จากการจัดรูปพิชคณิตนะตอนนี้เราเหลือ3พจน์บวกกันนะพจน์นี้ x กำลัง r นะกำลังต่ำสุด ตอนนี้ก็ x กำลัง r คูณด้วยอนุกรมกำลังพจน์นี้นะ อันนี้ x กำลัง r คูณอนุกรมกำลังตัวนี้แต่ว่าอันนี้เป็น x กำลัง n บวก2อนุกรม2ตัวนี้ยังรวมกันไม่ได้นะด้วยเหตุผลว่ากำลังของ x มันต่างกัน สมการดัชนีคือนะ r กำลัง2ลบ v กำลัง2เท่ากับ0เพราะว่าด้านนี้เป็น0ก็แปลว่าสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง r ต้องเป็น0เนี่ย เราสนใจกรณี a 0ไม่เป็น0นะ เพราะฉะนั้น r กำลัง2ลบ v กำลัง2เท่ากับ0 r ก็มีค่าเป็น v กับลบ v นะ เอา r เท่ากับ v มาใช้ก่อน แทนค่า r เท่ากับ v นะตัวนี้ก็ v กำลัง2ลบ v ก็เป็น0หายไป นะตัวนี้ก็ x กำลัง v ตัวนี้ก็เป็น x กำลัง v x กำลัง v ไม่เท่ากับ0นะ หารตลอดเหลือ2พจน์ละนะ เหลืออนุกรมกำลัง2ตัวบวกกัน อนุกรมกำลัง2ตัวจะรวมเทอมกันได้กำลังของ x ต้องเท่ากันจุดเริ่มต้นที่เดียวกัน นะวิธีจัดรูปแบบนี้เนี่ยนะจะมีตัวอย่างเยอะมากในบทที่8ตัวนี้นะ x กำลัง n ดึงออกไป1พจน์นะ ตอนที่ n เป็น1ก็ได้พจน์นี้อันนี้เริ่มที่2ละ นะตัวนี้เริ่มที่นะ0พอจะเริ่มที่0ปุ๊บเนี่ยนะเราก็ต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็น n บวก2เนี่ย n บวก2บวก 2v a n บวก2แล้วก็ x กำลัง n บวก2กำลังของ x เท่ากันแล้วจุดเริ่มต้นที่เดียวกันแล้วรวมได้เนี่ยซิกมาตัวเดียวกันสัมประสิทธิ์มารวมกันแล้วแล้วก็ x กำลัง n บวก2ด้านนี้0นะด้านนี้เป็นอนุกรมกำลังนะเพราะฉะนั้นสัมประสิทธิ์ของ x ตัวนี้ต้องเป็น0 1บวก 2v a 1ต้องเป็น0แล้วก็พจน์นี้นะสัมประสิทธิ์ของ x กำลัง n บวก2ก็ต้องเป็น0นะอันนี้เขาเรียกสูตรเวียนเกิดนะ recurrent relation ที่ช่วยในการหาสัมประสิทธิ์ของอนุกรมกำลังนะ สนใจกรณี v มากกว่า 0 1บวก 2v ไม่เท่ากับ 0 เพราะฉะนั้น a 1ต้องเป็น0เนี่ย พอ a 1เป็น0นั่นน่ะนะจากความสัมพันธ์ recurrent relation พจน์เนี่ยนะ ก็บังคับให้นะ พอ a 1เป็น0ปุ๊บเนี่ย a 3เป็น0พอ a 3เป็น0 a 5ก็เป็น0 a 7ก็เป็น0ก็แปลว่า พจน์ของ subscript เลขคี่ a 1 a 3 a 5 a 7 a 9จะเป็น0หมดเลย จากสมการนะความสัมพันธ์เวียนเกิดนะหรือ recurrence relation นั่นนะ ย้ายข้างนะด้านนี้เป็นลบ an ลองเขียนเป็นนะด้านซ้ายด้านขวานะโดยเลือก n เป็น0 2 4 6เห็นไหม2 4 6ถึง 2n นะนี่ก็2 4 6ถึง 2n ด้านนี้ก็ลบ a 0ลบ a 2ลบ a 4ลบ a 2n ลบ2ด้านขวาคูณกันมีเครื่องหมายลบทั้งหมด n ตัว a 0 a 2ถึง a 2 n ลบ2ด้านนี้ก็เหมือนกัน a 2 a 4ถึง a 2 n เนี่ย2 4 6ถึง 2n นะแล้วก็2บวก 2v 4บวก 2v ถึง 2n บวก 2v คูณกันเนี่ย ซ้ายคูณกันขวาคูณกันได้บรรทัดนี้แล้วนะ การจัดรูปแบบนี้เนี่ยจะมีตัวอย่างเยอะมากใน บทที่8เนี่ยไปดูในหนังสือก็ได้ไปดูในคลิปที่แนะนำตอนต้นก็ได้ ดึงเลข2ออกมาทั้งหมด n ตัว2กำลัง n ที่เหลือก็1 2 3ถึง n กลายเป็น n factorial ตัวนี้ก็เหมือนกันเนี่ยมีเลข2อยู่ดึงออกมา2กำลัง n ข้างในก็เหลือ1บวก v 2บวก v ถึง n บวก v เลือกนะ a 0เป็นนะอันนี้เลือกให้เหมาะสมกับพจน์ทั่วไปนะ ในบทที่8นั่นนะจะติด a 0เป็นค่าคงตัวนะแต่ว่า หัวข้อนี้เรากำลังเรียนเกี่ยวกับนะสมการเบสเซลนะฟังก์ชันเบสเซลมาเลือก a 0เป็นตัวนี้เลยจะได้สอดคล้องกับพจน์ทั่วไป อันนี้ลอกมาเฉยๆนะเหมือนเดิมนะ พอเลือก a 0เป็นตัวนี้เนี่ยด้านนี้ก็กลายเป็นลบ1กำลัง n คูณ a 0ก็2กำลัง v แกมมา1บวก v นะ ย้ายพจน์นี้มาหารนะก็ได้พจน์ทั่วไปและ a 2 n มีสูตรเป็น นะแต่นี้เราจะเอา a 2 n เนี่ยมาแทนค่าในสูตรของ y แล้ว y นั้นน่ะเดิมสมมุติเป็นอนุกรมอนันต์ n เท่ากับ0ถึง infinite a n x กำลัง n บวก v แต่เรารู้ว่าเนี่ย a 1 a 3 a 5 a 7พจน์เลขคี่เป็น0ก็คิดเฉพาะ a 2 a 4นะ a 0 a 2 a 4 a 6คิดเฉพาะพจน์เลขคู่ ต่อไปนะแทนค่า สูตร a 2 n แล้วนะอันนี้นะ พิมพ์ซ้ำให้ดูเฉยๆจะได้เข้าใจง่ายขึ้นนะ รู้สูตร an ละนะ y เดิมสมมุติไว้แบบนี้ a 1 a 3 a 5 a 7เป็น0ก็เหลือแค่นี้ เขียนในรูปแบบอนุกรมกำลังแล้วนะ n ตั้งแต่0 infinite a 2 n แทนสูตร a 2 n นะ เพราะฉะนั้น y นะมีสูตรเป็น ซิกมา n ตั้งแต่0ถึง infinite ลบ1กำลัง n n factorial แกมมา1บวก v บวก n คูณกับ x ส่วน2ทั้งหมดยกกำลัง 2n บวก v อันนี้คือ ผลเฉลยในรูปแบบของอนุกรมกำลังนะ เนื้อหาในบทที่8นะจะพูดเนื้อหาเรื่องนี้เยอะนะแต่ว่า พอมีรูปแบบเฉพาะเนี่ยเดี๋ยวเราจะเรียกว่า ฟังก์ชัน นะเบสเซล ในทำนองเดียวกันนะแทนค่า r เท่ากับลบ v เดี๋ยวเราก็จะได้สู่คำตอบคล้ายกันนะเปลี่ยนแค่ v ตัวนี้นะ ตัวนี้บวก v เห็นไหม เปลี่ยนมาเป็นลบ v นะจัดรูปพิชคณิตเหมือนกันนะ บทนิยาม 9.3.1 นะเมื่อกี้ให้แนวคิดในการหาผลเฉลยในรูปแบบของอนุกรมกำลังนะ สมการเบสเซลเนี่ยจะมีคำตอบอยู่ 2 ตัวก็คือ JV เนี่ยตอนที่ แทนค่า r ด้วย v j ลบ v ตอนที่เราแทนค่า r ด้วยลบ v ฟังก์ชัน 2 ตัวนี้นะอาจจะอิสระเชิงเส้นต่อกันนะหรือขึ้นแก่กันก็ได้ขึ้นอยู่กับตัว v v เป็นจำนวนเต็มบวกหรือ0นะแกมมา1ลบ v บวก n แกมมา1บวก v บวก n เนี่ยมันจะไปตรงกับนะ แกมมาฟังก์ชัน นะก็คือ n factorial นะถ้าเป็นจำนวนเต็มนะเพราะฉะนั้น jv ตอนที่ v เป็นจำนวนเต็มบวกหรือ0นะ แกมมา1บวก v บวก n มันคือ n บวก v factorial เห็นไหมแกมมาหายไปละ สูตรคำตอบของนะสมการเบสเซล ขึ้นอยู่กับ ค่าดัชนีนะ เนื้อหานี้เนี่ยก็จะเรียนกันในบทที่ 8 อย่างละเอียดนะ พอมาบทที่ 9นำผลมาใช้เลยนะ รากสมการดัชนีมี 2 ตัวคือ r1 กับ r2 นะ v กับลบ v เพราะฉะนั้น r1 ลบ r2 นะ เท่ากับ 2v 2v ไม่เป็นจำนวนเต็มนะ jv กับ j ลบ v อิสระเชิงเส้นต่อกัน เพราะฉะนั้นผลเฉลยทั่วไปของสมการเบสเซลก็คือ k1 jvx บวก k2 j ลบ vx แต่ถ้า 2v เป็นจำนวนเต็ม เนี่ยก็มี 2 เหตุการณ์ย่อยก็คือ v เป็นจำนวนเต็มด้วย หรือ v เป็นเลขเศษส่วนเนี่ย ถ้า v เป็นจำนวนเต็มเนี่ย jm กับ j ลบ m จะขึ้นแก่กันนะขึ้นแก่กันโดยสูตรนี้เลยล่ะนะ jmx เท่ากับลบ1กำลัง m jm อันนี้ก็เป็นการจัดรูปพีชคณิตนะ แต่ถ้า 2v นะเป็นจำนวนเต็มแต่ v เป็นเลขเศษส่วน นะจะได้ว่า jv กับ j ลบ v อิสระเชิงเส้นต่อกัน เพราะฉะนั้นสูตรคำตอบก็ขึ้นอยู่กับตัว v อ่ะนะ เพราะการหาผลเฉลยของสมการเบสเซลนะ ให้ดูว่านะ 2v ไม่เป็นจำนวนเต็มสูตรคำตอบคือ นะ ถ้า 2v เป็นจำนวนเต็มให้ดูที่ตัว v ด้วยนะ ถ้า v เป็นจำนวนเต็มด้วยก็ นะ ใช้ได้ตัวเดียวคือ jmx นะอีกตัวหนึ่งต้องใช้วิธีอื่น นะแต่ถ้า v เป็นเศษส่วน 2v เป็นจำนวนเต็ม นะจะได้ jv กับ j ลบ v อิสระเชิงเส้นต่อกันนะผลเฉลยทั่วไปก็เขียนได้เลย k1 jvx บวก k2 j ลบ vx Bessel function นะ j0 นะ j1x สังเกตดูนะต่างกันแค่นี้เองนะ แกมมา1บวก n พอ j1x อ่ะนะ1บวก v อ่ะ v เป็น1ก็กลายเป็น2บทนิยามนะ 9.3.2 สมการเชิงอนุพันธ์เบสเซลรูปแบบเป็น x กำลัง2 y double prime บวก x y prime บวกกับ x กำลัง2ลบ v กำลัง2 y เท่ากับ0เนี่ย ผลเฉลยตัวหนึ่งที่พบแน่นอนคือ jvx นะเรียกว่าฟังก์ชันเบสเซลนะ อันดับ v ชนิดที่1นั้น jvx นี่หาได้แน่นอนนะวิธีหาก็ตอนต้นคลิปไงจัดรูปพีชคณิตหาอนุกรมหาผลเฉลยรูปแบบอนุกรม สูตรคำตอบ ตอนนี้เรามาสรุปสูตรคำตอบแล้วนะ สมการเบสเซลนะ v นะ จัดรูปและหาตัว v ให้เจอนะ v เป็น0นะ คำตอบตัวแรกคือ j0x คำตอบอีกตัวหนึ่งนะ y 2ก็คือ j0x log x บวกกับซิกมา นะ n ตั้งแต่0 infinite bnx นะแต่โดยทั่วไปนั้นนะเขาจะใช้สูตรอินทิเกรตกันก็คือ y 2ใช้เป็น y 1คูณนะอินทิเกรต e กำลังลบอินทิเกรต px dx หารด้วย y 1กำลัง2สูตรคำตอบ หาง่ายแต่ว่าคำนวณยากนะ เพราะกรณีที่นะ v เป็น0นะคำตอบของสมการเบสเซลนะทั่วไปก็จะเขียนอย่างนี้นะ k1 j0x นะบวกกับ k2 j0x อินทิเกรต1ส่วน x j0 กำลัง 2 x dx กรณีที่ 2 2v เป็นจำนวนเต็มบวก y 1x เลือกเป็น jvx ได้เลยนะส่วน y 2นะ เลือกใช้นะสูตรอนุกรมกำลังก็ได้นะสูตรอินทิเกรตก็ได้ นะเพราะฉะนั้นผลเฉลยทั่วไปของนะสมการเบสเซลกรณี 2v เป็นจำนวนเต็มบวกก็ k1 jvx นะบวกกับ k2 jvx คูณกับอินทิเกรต1ส่วน x jv กำลัง 2 x dx มีสูตรแต่ว่าการคำนวณจะยากนะ กรณีที่3เนี่ย 2v ไม่เป็นจำนวนเต็มบวก เลือก y 1เป็น jv เลือก y 2เป็น j ลบ v 2ตัวนี้อิสระเชิงเส้นต่อกัน เพราะฉะนั้นผลเฉลยทั่วไปก็คือ yx เท่ากับ k1 jvx บวก k2 j ลบ vx k1 k2 เป็นค่าคงตัวใดๆ ตัวอย่าง 9.3.1 นะจงหาผลเฉลยของสมการเบสเซล จัดรูปแล้วนะ v คือ1ส่วน2นะ มันก็อ้างเลยว่า j 1ส่วน2กับ j ลบ1ส่วน2อิสระเชิงเส้นต่อกัน ผลเฉลยทั่วไปคือ k1 j 1ส่วน2 x บวก k2 j ลบ1ส่วน2 x การหาฟังก์ชันเบสเซลนะโดยใช้คำสั่งของ Mathematica นะคำสั่งจริงมีแค่นี้นะ Bessel เป็นฟังก์ชันไปแล้วล่ะนะแต่ว่าในที่นี้ต้องการให้เห็นนะ5พจน์แรกก็เลยใช้คำสั่ง แสดงอนุกรมเทเลอร์ของเบสเซลนะ แล้วก็เขียนในรูปแบบนะสวยงามนะออกมาเป็นอนุกรมกำลัง แล้วก็ส่วนที่เหลือนะจริงๆมันคืออนุกรมอนันต์นะแต่ว่าเราเขียนให้ดูแค่5พจน์แรก นะก็จำคำสั่งนี้ไว้นะถ้าอยากใช้แล้วก็ ไม่มี Mathematica ก็ไปลองพิมพ์โดยใช้ Wolfram Alpha นะ Traditional Form Series Bessel นะ v เป็น0ตัวนี้ v เป็น1นะ อันนี้เป็นรูปแบบคำสั่งของ Mathematica Maxima ก็ใช้ได้นะ Maxima เป็นโปรแกรมฟรีแน่นอนนะแต่ถ้า Mathematica นะโปรแกรมมีลิขสิทธิ์ยกเว้นมีคนซื้อให้เราใช้งานได้ฟรี ให้แสดงนะอนุกรมเทเลอร์ของ Bessel J0x อันนี้คือ Bessel J1x Bessel อันดับที่2เนี่ย มีไหมมีนะแต่ตอนนี้เรียนอย่างง่ายก็คือ Bessel อันดับที่1เพราะถ้าอยากเห็น Bessel function โดยใช้โปรแกรม Maxima ก็ต้องใช้คำสั่งนี้ อันนี้ให้หา Bessel function โดย Wolfram Alpha นะ ให้ใช้คำสั่ง series Bessel J นะ Wolfram Alpha นี่เข้มงวดหน่อยนะ Mathematica ก็เข้มงวดสัญลักษณ์นิดหนึ่งนะวงเล็บเล็กวงเล็บใหญ่ ถ้า Mathematica ตัวจริงนะ วงเล็บเล็กวงเล็บใหญ่ต้อง ถูกต้องตามกติกาแต่ถ้า Wolfram Alpha นะบางทีมันละได้นะ พิมพ์วงเล็บวงเล็บเล็กวงเล็บใหญ่มันก็คำนวณให้เนี่ย อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะว่าถ้าใช้เครื่องคิดเลขก็ Maxima ก็ได้ Wolfram Alpha ก็ได้เนี่ย เนื้อหาในคลิปนี้นะหัวข้อ 9.2 9.3 นะ ผลเฉลยของสมการเบสเซลนะเรียกว่าฟังก์ชันเบสเซลนะ การได้มาของสูตรคำตอบ แล้วก็แนะนำการใช้เครื่องคิดเลข Maxima Mathematica Wolfram Alpha บทที่ 9 ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะก็คือฟังก์ชันเลอจอง หรือพหุนามเลอจองก็ติดตามคลิปต่อไปนะ เนื้อหาในคลิปนี้ก็เอาเท่านี้ สวัสดีครับ